สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ไม่รู้จะเรียกว่าช่วงอะไรนะฮะ ช่วงซับน้ำตาชาวใต้แล้วกัน นะ ช่วงซับน้ำตาแฟนผี เมื่อคืนนะครับกับเกมคาราบาวครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็ รู้กันบ้างแล้วนะฮะหลายๆคนเชื่อว่าก็รู้แล้วล่ะนะฮะแต่เมื่อคืนนี้ก็อดตาหลับขับตานอน อยู่ดู แมนยูเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสาริกาดงนิวคาสเซิล ก็ เป็นไปตามคาดนะฮะหลายๆคนคาดไว้แล้วว่า อาจจะคาบ้านอีกนัดหนึ่งแล้วก็เป็นเยี่ยงนั้นจริงๆนะฮะ ขนาดหนูไม่ใช่แฟนผีนะเอาตรงๆไม่เอาอะไรกันเลยอ่ะ คือตอนเนี้ยเทนฮากเหมือนลมปราณแตกซ่านอ่ะ เข้าใจปะถ้าเป็น ยอด นักรบหรือนักวิทยายุทธนี่ก็คือ เอาไม่อยู่แล้วอ่ะลมปราณแตกซ่านคือวิชาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ คือตอนนี้วิชาอะไรก็ไม่รู้มาแบบ มัวโซเหล่งมากอ่ะ คือไม่มีแบบแผน ไม่มีแบบ กูจะเอาใครลงหรือจะส่งไอ้นี่มันหวาดระแวงเหมือนเหวอตอนเนี้ยเทนฮากก็เหวอหมดละ เหวอแดกไอ้นี่ก็เฮ้ย ไอ้นี่ก็เฮ้ยแบบเหวอคือแบบ คือไม่รู้ว่าจะเอาใครลงไม่รู้ว่า คนไหนอะไรยังไงอ้าวหน้าที่อะไรคือแบบ มันกลายเป็นแบบ เมื่อคืนหนูก็ดูนะอ่ะ ก็จะพูดถึง2เกมแล้วกันนะก่อนอื่นนะครับ ยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลทุกคนนะครับก็ผ่านเข้ารอบโดยการบุกไปเยือนบอร์นมัธแล้วก็ชนะมา 2-0 นะครับเมื่อคืนลิเวอร์พูลก็เป็น ชุดที่ไม่คิดว่าจะได้ลงนะครับเป็นชุดผสม ก็ค่อนข้างแบบ กองหลังโอเคนะฮะก็เป็นชุดอย่างที่คิดนะครับกองกลางก็โอเคแต่หน้าเนี่ย หน้าเป็น เหมือนเคอร์ติสโจน แล้วก็ กักโปแล้วก็ซาร่า กลางก็มีเอนโด <coughs> เอเลียสแล้วก็บุกตัวสไลด์ เปิดมาก็ เมื่อคืนเนี้ยอย่าเรียกควอนซ่าเป็น man of the match นะ แต่หนูรู้สึกว่า มัน เข้าใจแหละว่าหลายจังหวะมันโอเคมัน turn บอลดีมันล็อกหลบดีมันเคลียร์บอลได้เบียดกระแทก แต่เมื่อคืนเนี่ยควานซ่าเล่น ถ้าถามหนูเนี่ยเล่น เพื่ออะไร ทำให้ตัวเองอยากจะบอกเชิญคอมหรอกว่าเฮ้ยฉันเด็กอายุ20ฉันโคตรเก่าเลยนะ คือเมื่อวานเนี่ยมันกลายเป็นแบบหวงบอลมาก ไอ้ความเก่าอะเข้าใจ การที่จะพิงบอลพักบอลแต่เมื่อคืนเนี่ยทำตัวเองลำบากทั้งนั้นแหละทั้งควีปผู้รักษาประตู ทั้งซิมิการ์ด ทั้งมาติปทั้งควานต้าแต่โอเคหลายจังหวะก็เอาตัวรอดไปคือแต่บางทีบางครั้งมันไม่ต้องทำให้ตัวเอง เจ็บก็ได้ไง เหมือนจะบิวอัพอะ เล่นอย่าโกแบบต่อสั้นๆอะก็รู้อยู่บอลมัดเขาก็บีบ แล้วขยันเลี้ยงกันแล้วกันเมื่อคืนพ่อเลี้ยงมากอยู่เชียงใหม่กันมั้งไม่รู้นะไม่รู้ใครคิดมันหนูหรือเปล่าแต่หนูรู้สึกว่า เมื่อคืนบ้าเลี้ยงกันไปหน่อย คือบางลูกมันต้องส่งบางลูกมันต้องทำเกมมันต้องเป็นจังหวะไม่ทำเข้าใจพยายามดึงเกมให้ช้าเพื่อ <coughs> ชะลอบอลเพื่อให้เกมเป็นของเราเพื่อให้เราควบคุมเกมแต่ว่ามัน การที่ ไม่ต้องเลี้ยงไปเพื่อไปหาตีนก็ได้ไง ทำแบบเนี้ย หวงบอลมากๆเลี้ยงบอลไว้กับตัวเองแล้วพอตัวเองเจ็บไปไง มันก็ส่งผลกับทีมเพราะฉะนั้นคือ ทำตัวเอง นะครับเล่นบอลแบบทำตัวเอง มันติดนะติด หลายคนหลายจังหวะเคอร์ติสจงเคอร์ติสโจนเมื่อคืนมันติ๊กต๊อกติ๊กคือแบบ มันติดตะกุกตะกักคือแบบถามว่าแฟนลิเวอร์พูลนั่งดูเมื่อคืนสบายใจไหมไม่สบายใจ ถามว่านักเตะเหนือกว่าไหมเหนือกว่ายอมรับว่าเหนือกว่าบอลมัดเพราะบอลมัดเขาก็มีตัวจริงตัวสำรองลงเหมือนกัน แต่ เกมอ่ะ โอเคเอนโดก็ดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อคืนเนี่ยเล่นรอโดน เล่นทำให้ตัวเองลำบากเอง สารพัด ดูแล้วหงุดหงิดอ่ะดูแล้วไม่สบายใจอ่ะถามว่าต่อบอลโอเคไหมต่อบอลโอเค เกมก็โอเคแต่เพียงแต่ว่าบางจังหวะไม่เล่นยากได้ไหม บางจังหวะเล่นง่ายกว่านี้ได้ไหมบางจังหวะควรยิงได้ไหม บางจังหวะควรส่งได้ไหม ก็ ขึ้นนำ 1-0 แล้วก็เกมก็อึดอัดเหมือนกว่าเหนือกว่าแหละแต่ว่าไม่ยอมจบบางทีต่อบอลไปต่อแต้ต่อแต้หน้าโกต่อกลับไม่ซะเข้าใจไหมคือไม่จบ คือ อาจจะมีอยู่ช็อตหนึ่ง แต่ต้องยอมรับดาวินนูนเยสเมื่อคืนนี้แบบโอ้โห จอมลองไปดู ลูกบอลมันไม่น่ายิงอ่ะจริงๆไม่น่ายิง เทนเปิดมาจากข้างหลัง แล้วแตะบอลน่าจะยาวแล้วนะแต่บอลน่าจะยาวก็วิ่งยาวๆมาเอาบอลมันก็ม้วนกลับ หันหน้าก็หาผู้รักษาประตูแต่อยู่มุมธงนะเลยมุมธงมาหน่อย มันก็เลี้ยงขยักขยักขยักไป 2-3 ทีอากะว่าอย่างน้อยต้องบิวอัพประมาณ 3-4 ครั้งหรือ 5 ครั้งก็จะได้จบ แม่งขยักขยักขยักเดินเข้าไป สักพักนึงมีกองหลังตัวเดียว เหมือนแบบ ดักๆอยู่ แล้วมันก็หักขวานิดเดียวได้ยิงเลย หักขวาแบบเหมือนโลกโยกหลอกอ่ะยึกยิงปุ๊บโอ้โหไอ้เหี้ย อาถึงขนาดอุทะโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไอเอ็มตกใจหมดเลยนะ คือมันไม่ควรจะเป็นจังหวะในการทำสกอร์แต่มันก็ยิงไกล ก็ด้วยความเฉียบคมของดาร์วินนูนเยสแหละสื่อต่างประเทศหลายสื่อเขาก็ให้ยาเรลควานซ่าเป็น man of match หนูก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรหรอก นะ ก็เห็นดีเห็นงามด้วยแหละว่าบางทีบางครั้งมันก็ เก๋าโอเคเป็น เซนเตอร์ดาวรุ่งที่เก๋าแต่ ก็กำลังจะ อยากจะบอกว่าถ้าอยากจะมีอายุ ในการค้าแข้งนานๆน่ะอย่าเลี้ยงเยอะ เพราะว่าคุณเป็นเซนเตอร์ถ้าคุณเลี้ยงเยอะ เขาหมั่นไส้เขาก็สกัด เขาก็เสียบ ฟาวล์แล้วได้อะไร ฟาวล์แล้วคุณก็เจ็บโอเคเราอาจจะได้บิวเกมจากหน้าประตูตัวเองแต่ยังไงอะ คุณไม่ใช่กองหน้าถ้าคุณเป็นกองหน้าขี้เลี้ยงเอาอย่างน้อยเขาเสียบในขอบเขตโทษมันยังเป็นจุดโทษ เขาเสียบในจังหวะที่คุณกระชากขึ้นไปมันยังเป็นจุดโทษ แต่นี่คุณคือเซนเตอร์ เลี้ยงหน้าโกตัวเอง ถ้าพลาดมาคืออะไร ประตูก็คือคุณเสียประตู หรือถ้าไม่พลาดมาคุณเก๋าคุณบังได้คุณพิงได้ พวกก็เตะ ก็เจ็บ เนี่ย นี่คือการเล่นบอลไม่นึกถึงอนาคตตัวเองคือเพื่ออะไร เล่นบอลแบบนี้หวงบอลแบบไม่ให้บอลง่ายๆพยายามจะขึงบอลพยายามจะแบบ กระชากลากเลื้อยไปทำเหมือนว่าตัวเองเป็นเซนเตอร์ที่เก่าเนี่ยเพื่ออะไร อย่างเงี้ยเขาเรียก เล่นบอลยื่นเฝือกให้ตัวเอง นะครับ ถ้าใครแปลภาษาได้หรือว่ารู้จักกับยาเรลควานซ่าก็ไปส่งบอกหน่อยว่า อย่ารู้ว่าแหละว่าเก๋าอายุ20ก็รู้แหละว่าโชว์เก๋าว่าตัวเองเก๋าเก๋าเกินอายุอะไรอย่างเงี้ยโอเค ไม่ต้องโชว์ขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องถึงขนาดแบบต้องแบบโอ้โหม้วนไปม้วนมา2 รอบ 3 รอบจ่ายช้าแล้วก็แบบ หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันชะลอเกมให้มันดูช้าๆก็มองได้ ไม่ผิดแต่สำหรับหนูคือทำตัวเอง มานั่งคิดดีๆดิ ถ้าคุณเจ็บขึ้นมาคุณเป็นดาวรุ่ง คุณม้วนเยอะคุณครองบอลไว้กับตัวเงี้ยครับพูดสู้แย่งไม่ได้กูเตะแม่งเลย เต็มที่กูฟาวแดงไหมไม่ถึงกับแดงเพราะมันหน้าโกมึงไม่ใช่หน้าโกกูถูกปะล่ะมึงเลี้ยงอยู่หน้าโกตัวเอง มึงส่งอยู่หน้าโกตัวเองกูหาบอลไม่ได้กูเตะ บางคนน่ะเจอแบบพวกถอยๆเนี่ยก็เตะขาแม่ง เจ็บไงเดี้ยง คือมันทำตัวเองทั้งนั้นแหละลองคิดดูดีๆดิ แต่ถ้าคุณให้บอลง่ายๆบางจังหวะไม่จำเป็นต้องบิวอัพจากแดนหลัง ซ้ายว่างซิมิการ์ด มันกลายเป็นแบบมัน pattern เดียวกันอะ ควันซ่ามาติบมาติบคีบคีบควันซ่าควันซ่าคีบคีบมาติบมาติบควิบควิบฟันซ่าฟันซ่าควันซ่าติบติบติบควันซ่าติบควันซ่าติบควันซ่ามาติบ อยู่เงี้ย คือซิมิการ์ดซิมิการ์ด ควันซ่าควันซ่าควิบควิบซิมิการ์ดซิมิการ์ดควันซ่าควันซ่ามาติบมาติบโกเมสโกเมสควันซ่า คือมันดูบอลแล้วแบบ <laughs> เมื่อคืนเนี่ยไม่ถามว่ายินดีด้วยไหมยินดีด้วยกับการเข้ารอบ แต่ไม่รู้สึก โสภาสถาพรกับฟอร์มการเล่นสักเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าทำตัวเอง คือถ้าเขาเกิดหมั่นไส้ขึ้นมาบอลตามๆอยู่เขาเสียบหรือเขาเตะ เต็มที่ก็อาจจะได้ใบแดงแต่ถ้าคุณเจ็บล่ะพัก4 เดือน5 เดือน นั่นหมายถึงว่าอนาคตในการค้าแข้งคุณก็ไม่ได้ต่อเนื่อง อาจจะต้องหยุด เนี่ยสมกุงกึ่งไก่สมไก่กุงกิ่งเนี่ยหยุดไปหยุดมาหยุดมาหยุดไปเนี่ยเหมือน เนี่ยเหมือนเยาวชนเราอะอะไรวะเซฟานบายเซลติก ตอนนี้อยู่ไหน เจ็บน่อง เป็นเยาวชนขึ้นมาคือเล่นบอลให้ฉลาดหน่อยเล่นบอลเพื่ออนาคตตัวเอง เล่นบอลอย่าไปหวงบอลเยอะ คือคุณไม่ใช่กองหน้าที่คุณจะกระชากแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดหรือมีทักษะกระโดดล็อกหลบหรืออะไรจนเกินไปอ่ะ คือคุณไม่ใช่กองหน้าคุณเป็นเซนเตอร์คุณต้องเล่นบอลให้ชัวร์ที่สุด การครองบอลไว้กับตัวมันไม่ใช่หมายความว่าคุณจะต้องเล่นบอลชัวร์ที่สุดนี่คือความคิดหนูนะแต่ถ้าคนอื่นคิดเห็นยังไงก็เอามาแชร์กันแต่นี่คือความคิดของหนูที่หนูรู้สึก กับทีมยินดีด้วยนะครับ กับ การเข้ารอบนะฮะ2-1ประตูแรกก็กักโปซ้ำ นะฮะจอ ประตูที่2ก็ดาวินนูเยสเท่านั้น เดอะคมคนนี้ สำหรับนัดนี้ คำจำกัดความกับดาวินนูเยสคือ กริบ กริบใช้คำว่ากริบ กริบ ดาวิน กริบ คำจำกัดความของดาวินคือกริบ มันขึ้นคมจริง นะ ควันซ่า คำจำกัดความสำหรับการเล่นเมื่อคืนคือเพื่อ <laughs> ไหนใครลองหาคำจำกัดความของนักเตะลิเวอร์พูลนะแบบพูดประโยคเดียวแล้วค่อย พูดประโยคเดียวแล้วก็เหมือนกับอธิบายความหมายมาว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า อย่าง <laughs> โจนี่ก็คือ เก๋า โจนี่เก๋า เอาอยู่มั่งไม่อยู่มั่งโอเคมาพูดถึง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ ก็ เมื่อคืนนี้ต้องบอกก่อนว่า กับการจัดตัวของอีริกเทนฮากก็จะดูแบบ งงๆนะครับ บางคนคิดว่าน่าจะเอาจริงแต่กลับ เอาบางตัวลงมาที่แบบมันก็ ไม่รู้ว่าหนูว่าแฟนแมนยูก็น่าจะเหวอๆหน่อยนะ ในการจัดตัวแล้วก็ค่อยเอาตัวจริงลงมาตอนที่แบบ 2-0 แล้ว 3-0 แล้วอะไรเงี้ยทยอยลงมาแบบ ไม่รู้จะลงมาทำไม ภาษากายนักเตะออกชัดเจนนะ ถ้าภาษาคนที่เขาดูบอลก็เหมือนเล่นไล่โค้ชด้วยเปล่าหนูไม่รู้นะ ไม่อยากใช้คำนั้น ไม่อยากใช้คำนั้นแต่คือ ลูกแรกอ่ะ มัน โล่งอ่ะ จริง ลูกที่ นิวคาสเซิลยิงเข้าไปนี่ต้องบอกว่าดาโลนี่คำจำกัดความคือโล่ง พื้นที่ที่ดาโลอยู่สามารถตั้งตลาดนัด แบบ บองมาเช่ได้2ตลาด มันว่างขนาดนั้นอ่ะแบบ ว่างอ่ะว่างแบบ รู้จะหาคำพูดว่างคำไหนมาให้อธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่ามันว่างอ่ะว่าง ว่างจริง นะ มาถึงก็ยิงเข้าไป นะครับ แล้วก็ลูก ที่2อันนี้ก็เป็นการแอสซิสต์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ นะครับ เขาเปิดเข้ามาแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์โหม่งเข้ามา และนี่ก็โอ้โห แล้วกล้องก็ตัดเห็นแบบพอดีนะครับ เห็นมุมที่ว่า ยิงแล้วแบบ พอออกจากตีนไปรู้เลยว่าเข้า เห็นเลยอะว่าบอลมันแบบ โอนาน่าไม่ทันจริงๆ ภาษากายของนักเตะแมนยูเนี่ยมันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่าง หลังจากที่ ลูกแรกอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าถ้าเป็นอานะอาโดนลูกแรกแล้วแบบเฮ้ยโดนไวเงี้ยจ๊อบ เฮ้ย ดีเว้ย มันมีข้อดีอ่ะมีข้อดีแล้วข้อเสียคือข้อเสียคือโอเคเราพลาดเราเสียประตูแต่ข้อดีก็คือกูยังโดนไวยังมีโอกาสอีกอ่ะ60 นาทีอ่ะ ถูกไหมในบ้านกู แต่นี่มาพอหนึ่งลูกเข้าไปปุ๊บ บอลตัดมา ภาพตัดมาก็คือนักเตะแมนยู 4-5 คนเดินก็ค่อยก้มหน้าไปกลางสนามเพื่อไปจะเคลียร์บอลเล่นใหม่ ไม่มีการที่จะวิ่งเข้าไปเอาลูกบอลมาแล้วก็เฮ้ยเอาไหมมาอะไรเฮ้ยเอาดิสู้ดิ ไม่มีการกระตุ้น จากยอดกัปตันทีมอย่างลินเดเลิฟ นะฮะ ช่วงแรกลินเดเลิฟเป็นกัปตันทีมนะครับบูโน่ค่อยลงมาครึ่งหลัง คือมันดูแบบ เอาจริงนะ คนเชียร์ก็ท้อคนล้อก็เหนื่อย สงสารแหละเอาจริงนะตอนนี้นะ รู้สึกว่าอะไรวะทำไมมันไม่เล่นเพื่อตราสโมสรที่อยู่กับตรงหน้าอกของมึงเลยอ่ะ มันเหมือนเล่นแค่ค่าเหนื่อย ค่าตัวเป็นอาทิตย์คือแบบ ช่างมันนะ แพ้ก็ช่างมัน 1-0 ก็แล้ว 2-0 ก็แล้ว แล้วภาพที่แบบไม่น่าเชื่อคือ ไอ้หลังจากที่นิวคาสเซิลทำประตูได้ เขาดีใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยภาพหนึ่งลูกแรก ตัดมาก็จะมีกองหลัง แฮร์รี่แม็กไวร์ลินเดเลิฟแล้วมีกองกลางมีดาโล แล้วก็เดินมากลางสนามเพื่อจะเอามาเขี่ยลูกบอลลูกสองเหมือนกันเลยเหมือนเอาภาพซ้ำมาฉายเลย เดินก้มหน้ามาแล้วก็เดินแบบ คือไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ภาพเหมือนกันเลยถ้าใครดูสดนะ ก็จะเห็นเลยว่า มันเหมือนเอาภาพเก่ามาฉาย คือนักเตะไม่มีใจไม่เอาอะไรกันเลย เทนฮากเป็นปลากั้งเลยนั่งเคี้ยวยืนเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วก็อยู่เงี้ย เคี้ยวเป็นยางหนังติ๊กเลยหมากฝรั่งเคี้ยวจนเอา คิดจนกรามบิ่นก็ไม่ คิดไม่ตกเมื่อคืนคนเดียวเลยที่มี energy นะที่เอากระตุ้นมา แบบเหมือนเป็นคนบ้าไปด้วยซ้ำ ฮันนิบาลมีบีเม็ดอะไรนะชื่ออะไร ฮันนิบาลบีเม็ด เม็ดบี้ เนี่ย โดนนำ 2-0 พอทีมได้เตะมุมมันกระโดดข้างๆแล้วก็แบบเฮ้ยกองเชียร์เอาหน่อยเว้ยกองเชียร์เอาหน่อยกองเชียร์ตัดมากองเชียร์ก็ ยักหน้าแล้วก็ใส่หัว <laughs> มันยังมีอยู่แหละ DNA ปีศาจแดง DNA ของผู้ที่มันไม่ยอมแพ้ สมัย 199 ที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยอิจฉาแฟนแมนยูตรงที่ว่า ไม่ว่าใครก็แล้วแต่มึงถ้ามาเล่นโอทราฟอร์ดถ้ามึงมากระตุกหนวดเสือนี่คือแบบ เข้าใจป่ะมึงมายิงนำนี่มึงเละนะสเปอร์เนี่ยสเปอร์เคยนำแมนยูจำได้เลยแต่ไม่รู้ว่าใครไปเยือนไปเย้าอะไรสเปอร์เคยนำแมนยู 3-0 ครึ่งแรกกลับแพ้ 5-3 3-0 นะ โดนแมนยูตบทีเดียวโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า 5-3 อ่ะโอ้โห นี่คือแมนยู DNA ที่มันไม่เคยยอมแพ้ DNA ที่มันน่าความน่ากลัว ปีศาจแดงเนี่ย โอทราฟอร์ดมันคือหลุมฝังของทีมเยือนสมัยก่อน ปีที่แล้วก็ยังดีอยู่นะเล่นในบ้านแต่ปีนี้หนัก ก็แค่หวังว่า แมนยูจะไม่แบบเดินหน้าทำลายสถิติลิเวอร์พูลนะ ลิเวอร์พูลเคยแหละเคยแพ้คาบ้านมา 5-6 นัดติดอ่ะ ปีโควิดหรือปีไหนที่แบบ เคยแหละย่ำแย่เคยแพ้ในบ้าน5-6 นัดติดในรอบ100 กว่าปีเงี้ยที่แบบไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยก็ทำมาแล้ว ลิเวอร์พูลก็ทำมาแล้วแต่หวังว่าแมนยูจะไม่ทำลายสถิติลิเวอร์พูล ขออย่างเดียวว่าอย่าทำลายสถิติเนี้ยนะ อย่าทำลาย เพราะนี่ตั้งแต่คนเขา เรียกอะไรเขาขุดมานี่ก็ตั้งแต่1938 36อะไรไม่รู้ฟัง บอกโอ้โห ถ้าสมมติแฟนแมนยูให้คำจำกัดความแต่ละคนแต่ละคนของ คำเดียวนะเอาคำเดียว ถ้าคุณเป็นแฟนแมนยูเนี่ยลองพูดมาคำหนึ่งสมมติว่า ลองพิมพ์ว่าอย่างถ้าหนูให้คำจำกัดความนะฮะ อังเดรโอนาน่า รู้สึกว่าเวอร์ คำว่าเวอร์ เวอร์ในที่หมายความว่าไง ลูกบางลูกก็ไม่น่าได้มันก็เซฟแบบเวอร์ก็มีนะฮะ แต่สังเกตไหมว่า ไอ้ลูกที่เซฟเนี่ยมันจะเหมือนกระโดดโอเวอร์ไปหน่อยอะ ถ้าเป็น DKR เงี้ยมันกระโดดไปปัดปุ๊บมันก็ปัดธรรมดาแต่ โอนาน่าจะต้องกระโดดแล้วงอขาแล้วแบบดูเหมือนแบบมันโอเวอร์เกินพลังแบบไม่รู้นะหนูคิดเองหรือเปล่าไม่รู้ ว่าเอ้ยมันต้องกระโดดขนาดนี้เหรอ กระโดดงอขาปัดแบบเหมือนดูเวอร์ไม่รู้ลองไปดูย้อนหลังนะ ผู้รักษาประตูนี่คำจำกัดความคำเดียวคือเวอร์ ดิโก้ดาโลนะแบ็คขวา โกนี่เวอร์นะครับดาโลนี่ว่าง ว่าง ใครเล่นกับดาโลนี่มีพื้นที่ว่างเยอะให้คู่แข่งได้บุก แบบหนำใจอ่ะแบบมาเลย มาเถอะบุกมาสิลองดูสิ แฮร์รี่แม็กไวร์ก็คือ แบก ตอนนี้หนูให้คำจำกัดความแฮร์รี่แม็กไวร์ว่าแบกเพราะว่า ทั้งผู้รักษาประตูและกองหลังหนูว่าตอนนี้ แม็กไวร์แม่งแบกอยู่คนเดียว แต่ก็แบกไม่อยู่หรอกเอาจริง แต่คุณสังเกตไหมว่า คุณไม่ได้เห็นความผิดพลาดจนแบบ เหมือนเมื่อก่อนอะเวอร์แบบเตะพวกเดียวกันเองเนี่ยประกบพวกเดียวกันเองเนี่ย ทำเข้าตัวเองเนี่ยไม่มีแล้ว คนที่คุณ ไปชอบไปล้อเขาเป็นคอนเทนต์น่ะ มันไม่มีแล้วตอนเนี้ยคนอื่นกลายเป็นตัวถ่วงให้กับแม็กไวร์แม็กไวร์กลายเป็นแบก คู่ใครวะ เซนเตอร์ไม่รู้อะ เดลแบ็กซ้ายเนี่ยคือถอย นะฮะเขาเลี้ยงบอลมาก็ถอยถอยถอยตึ๊ดชิงตึ๊ดชิงตึ๊ดชิงตึ๊ดตึ๊ดชิงตึ๊ดชิงตึ๊ดชิง บูโน่ กองกลางตัวบน นะครับไม่ใช่กองกลางตัวแบกนะตัวบน บนอะไรไม่รู้งงวิ่งงงวิ่ง บนพูดอะไรไม่ บ่นเยอะบ่นแยะบ่น และแทะไปหมดนะบูโน่กองกลางตัวบน ใครกว่า อัมราบัตนี่ยังนึกไม่ออกถ้าใครนึกออกบอกเลยนะอัมราบัต เอาคำจำกัดความแบบแค่คำเดียวนะแล้วก็ให้ความหมายมา มีใครว่าเมื่อวานไม่รู้ เมสันเมาส์ เมสันเมาส์นี่คือ เงียบ เงียบกริบ ไม่หวือไม่หวาไม่หือไม่หากับใคร นะ ตั้งแต่หนูรู้จักเบอร์7ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาหนูว่า คนเนี้ย น่าจะเบาที่สุดละอเล็กซิสซันเชสตอนที่ได้เบอร์7เนี่ยเขาก็ยังมีนะยังมีการ เลี้ยงให้หวือหวายังมี การอะไรบ้าง นะแต่เนี้ยอยู่กับแมนยูมากี่นานแล้วเพิ่ง assist ไป ลูกหนึ่ง แล้วก็ยังไม่ได้ยิง ฮันนิบาลเมดบี้ อันนี้คือ บ้า คำจำกัดความของหนูก็คือบ้า เป็นเด็กที่แบบ บ้าพลังวิ่งเข้าไปตะกัดไปเตะเขาจะอะไรเงี้ยมันก็แบบ ก็ดูบ้าๆดิดูแบบดูบ้าๆอยู่คนเดียวอะดูแบบ เฮ้ย แมนยูคือความฝันของกูอะไรเงี้ยในชีวิตนี้กูจะอุทิศ ทุกลมหายใจให้แมนยูวิ่งไปเตะเขาใบลงใบเหลือง วิ่งดีดมากเมื่อวานเนี้ย อันโตนี่ล่ะอันโตนี่ก็จะแบบ เลี้ยงไหม ถามตัวนี้หนูก็ให้ฉายาคำจำกัดความว่าเลี้ยงตะพึด เลี้ยงขึ้นไปเลี้ยงขึ้นไปแล้วมีจังหวะแบบจังหวะเก่งอ่ะตัดเข้าซ้ายแล้วยิงข้ามคานแบบ ข้ามแบบโอ้โหข้ามแบบ ข้ามน่าเกลียด มีใครอ่ะ ถ้าพี่ๆใครนึกออกก็บอกแล้วกันนะลอง บางทีเราก็ลองมานั่งอำทีมตัวเองเล่นก็สนุกดีเหมือนกันนะไม่ได้แบบ ไม่ได้บูลลี่หรือไม่ได้บ่นไม่ได้ด่านะแต่หนูรู้สึกว่า เราเป็นแฟนบอลน่ะ เวลาทีมเล่นดี เราก็ดีใจ เราก็มีสิทธิ์ที่เราจะดีใจ มีสิทธิ์ที่เราจะ กูก้องร้องชัยโยว่าเฮ้ยทีมกูผ่านเข้ารอบ ทีมกูชนะ ทีมกูเจ๋ง เรามีสิทธิ์ และที่สำคัญคือเราเป็น แฟนบอลที่ support เราซื้อของลิขสิทธิ์จริง เพราะฉะนั้นเราไปสนามเราซื้อเราหมดจริง 30,000 40,000 50,000 เราซื้อ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเล่นไม่ดี ผมต้องมีสิทธิวิจารณ์คุณ ถูกไหม เหมือนบ้านเราอ่ะ เราเป็นผู้เสียภาษีอากร เรามีคนมีรายได้เราเสียภาษี เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ดีเราจะต้องติได้ดิถูกไหมอ่ะ บ้านเมืองจะอยู่กันยังไงอ่ะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวละ นั่นแหละเหมือนกันคล้ายๆกันคล้ายๆกันนั่นแหละ ก็สำหรับแฟนๆแมนยูถ้าสมมติให้คำจำกัดความ กับนักเตะคนไหนได้นะฮะลองเม้นมาบอกหน่อย แล้วก็ อยากให้ลองเม้นกันแบบสนุกๆนะสร้างสรรค์นะ อย่าไปซีเรียสนะ หนูเชื่อตอนเนี้ยแฟนบอลแมนยูก็เครียดพอแล้วนะครับ อย่าไปหาเรื่องทะเลาะกัน อย่าไปอะไรกันเลยนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนยู นะครับ ผลการประกบคู่นะฮะคาราบาวคัพในรอบ8ทีมสุดท้าย เอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ฟูแล่ม นิวคาสเซิลรับการมาเยือนของไม่ใช่เชลซี เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของนิวคาสเซิล นะครับ แล้วก็ พอร์ตสมัตไม่ใช่อะไรวะอะไรสักอย่างทีมต่ำ ทีมต่ำๆหน่อยกับมิดเดิลสโบ เจอกันน้องใหม่กับไอ้ ลีกล่างเจอกัน แล้วก็ ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์รับการไปเยือนของขุนค้อนที่เมื่อคืนนี้ ถล่มไอ้ปืนโตไป นะฮะ 3-1 ยิงไอ้ปืนโตไป3เมล็ด ก็เจอเดวิดมอยอีกแล้ว นะฮะ ยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไหนๆพี่ๆถ้าคนไหน มีคำจำกัดความอะไรน่ารักน่ารักหรือว่าเฮ้ย พูดแล้วมันตลกหรือว่ามีรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆกับทุกๆคนน่ะลองพิมพ์กันเข้ามานะครับ แล้วก็ลองบอกว่า คือพิมพ์มาว่า คำจำกัดความหนูอยากได้เนี่ยคืออยากได้คำเดียวนะ อย่างเงี้ยเหวออย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็พิมพ์นี่มานะฮะ ก็เดี๋ยวหนูว่างหนูก็จะมานั่งอ่านนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่ support กันกับคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ณถึงตอนนี้หนูก็ยังเป็นขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ที่จะส่งใจไปให้กำลังใจให้หลุยส์ดีอาร์ตนะครับ หนูไม่รู้ว่าคุณพ่อเขาเจอหรือยังหรืออะไรยังไงนะครับ ก็ต้องกราบขอท่านอภัยท่าน ตกข่าวแต่ณตอนเนี้ย นะครับ ยังไม่ได้ข่าวเลย โอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ support กันคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพราะว่า นั่นแหละก็ได้ระบายความในใจอ่ะนะฮะถ้าใครคิดว่ามันไม่สำคัญหรือไม่ได้คิดเหมือนกันก็ไม่เป็นไรต้องกราบขอทานอภัยแต่หนูในฐานะที่แฟนลิเวอร์พูลนะครับและนั่งดูเกมเมื่อคืนทั้งสองสนาม รู้สึกหงุดหงิดแทนแฟนแมนยูเลยนะฮะก็สู้ๆครับ อยากจะเอาสโลแกนของลิเวอร์พูลไปให้กับแมนยูนะแต่ว่าคนละทีมอ่ะ คือเอางี้แล้วกันแบ่งๆกันใช้นะฮะ ลิเวอร์พูลเนี่ย you will never walk alone นะคุณไม่มีทางเดินแบบเดียวดาย สำหรับแมนยู คุณจะไม่มีทางอับอายคนเดียว คุณจะอับอายเป็นหมู่คณะ บ๊ายบาย <laughs>